안녕하세요 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER Monster Babe นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ CHIQUITA กันก่อนเป็นอันดับแรกเลยในนี้นะครับ เพราะว่า CHIQUITA เนี่ยเพิ่งสร้างความปังใหม่ติดอันดับสูงที่สุดเลยนะครับในวงของ BABYMONSTER สำหรับ member ทั้ง 7 คน CHIQUITA เนี่ยเป็นคนแรกที่ถูกค้นหาหรือว่าถูก search ข้อมูลมากที่สุดนะครับของวงในช่วง 7 วันที่ผ่านมานั่นเอง พอมี fan meet ที่ญี่ปุ่นแล้วด้วยเนี่ย CHIQUITA ถูกค้นหาเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าคนอยากเห็น moment เกี่ยวกับน้อง ติด top 10 การ search นะครับใน topic หลักเกี่ยวกับ BABYMONSTER ซึ่งการ search ครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการ search แบบ worldwide เลย นั่นก็หมายความว่า CHIQUITA นั้นเนี่ยถ้าในระดับ worldwide นั้นแฟนอินเตอร์ก็คือรักมากๆ อยากจะรู้ข่าวคราวอยากจะอัปเดตเรื่องราวของ CHIQUITA กันมากสุดๆเลยนะครับในช่วง 7 วันที่ผ่านมานี้เนี่ยเพิ่มขึ้นถึงประมาณ 5,000% เลยทีเดียว การค้นหาของ BABYMONSTER นะครับถ้าหากว่าเรียงลำดับมาเนี่ยอันดับที่ 1 ก็จะเป็นชื่อวงนั่นเอง BABYMONSTER และอันดับที่2เนี่ยจะตามด้วยชื่อ Member CHIQUITA นะครับมาเป็นอันดับที่ 2 และก็สูงสุดแล้วของจำนวน member ทั้งหมด 7 คน เรียงลงมาตามลำดับกันเนี่ยก็จะมี AHYEON แล้วก็ PHARITA นะครับที่อยู่ในอันดับ 2 แล้วก็ 3 ตามจำนวน member และนอกจากหัวข้อเกี่ยวกับเบมอนแล้วเนี่ย topic หรือหัวข้อที่เป็นเกี่ยวกับรวมๆของ K-POP นั้น CHIQUITA เนี่ยก็อยู่ในอันดับที่ 1 ด้วยนะครับกับ CHIQUITA BABYMONSTER ซึ่งหลายๆคนบอกว่างาน fan meet เนี่ยเหมือนเป็นการเปิดให้คนทั่วโลกนั้น ได้รู้จักกับเบมอนมากขึ้นผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ เพราะคนแชร์คลิปกันเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงการร้อง moment ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในงาน fan con ซึ่งนี่เนี่ยเป็นเพียงแค่งานที่จะสเกลไม่ได้อลังการมากขนาดนั้น แต่ว่าระดับหมื่นกว่าคนที่เข้าไปดูรวมไปถึงคนที่รอชมผ่านทางโซเชียลต่างๆเนี่ยช่วยกันแชร์และพูดถึงเหมือนเป็นการรีวิวปากต่อปากยิ่งทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยอยากทำความรู้จัก BABYMONSTER มากขึ้น และหนึ่งในนั้นเนี่ยคือ CHIQUITA นั่นเองนะครับที่คนอยากรู้จักกันมากที่สุด ก็ search หาไปสิว่า CHIQUITA คือใคร CHIQUITA มี moment อะไรเกิดขึ้นบ้าง เก่งแค่ไหนทำไมถึงได้เดบิวต์ก็รีบหาข้อมูล หาแล้วก็อ่านแล้วก็ดูแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆ ตั้งแต่เดบิวต์ผ่านรายการต่างๆ ขึ้นเวที ความน่ารักความสดใสความร่าเริงของ CHIQUITA เนี่ยก็ทำให้ทุกคนนั้นหลงเสน่ห์ไปได้ง่ายๆ แฟนๆต่างบอกว่าถ้าเรื่อง Worldwide เนี่ยต้องยกให้ CHIQUITA เลยน่าจะเป็นคนแรกเลยนะครับที่ BABYMONSTER นั้นเนี่ยได้รับความรักจากแฟนอินเตอร์มากที่สุดมาเป็นอันดับที่ 1 เป็นมักเน่ engagement ของวงเลยก็ว่าได้เพราะว่าอะไรที่เกี่ยวกับ CHIQUITA เนี่ยคนจะสนใจมากเป็นพิเศษ อันนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้าง คิดเหมือนกันกับแฟนๆหรือเปล่านะครับก็ลองคอมเมนต์มากันได้เลยแต่ที่แน่ๆเนี่ยหลักฐานยืนยันว่า CHIQUITA นั้นคือหนึ่งใน BABYMONSTER ที่ได้รับความรักจากฝั่งอินเตอร์มากที่สุด แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมานี้อยู่ในอันดับที่ 1 ของการ search หาเลยนะครับเป็นอันดับสูงสุดของวง และนอกจากนั้นนะครับ BABYMONSTER เนี่ยยังได้ออกรายการนะครับของทางช่อง YouTube ที่มียอดผู้ติดตามเนี่ยทะลุ 20 ล้านกันเลยทีเดียว ไปถามตอบคำถามแบบว่าน่ารักน่ารัก แล้วก็มีโมเมนต์ในรายการนี้กันด้วย กับช่อง React นั่นเองนะครับ ยอดติดตามเนี่ย 20 ล้าน subscribe กันเลยทีเดียวบน YouTube และก็เป็นคลิปของ BABYMONSTER นะครับ ที่จะมาตอบคำถามแบบ Which BABYMONSTER Member Knows the Other Best สมาชิกของ BABYMONSTER คนไหนรู้จักคนอื่นดีที่สุดนั่นเอง ไปตามดูกันได้เลยนะครับ บอกเลยว่าสนุกมากๆ เกือบครึ่งชั่วโมงเลยในคลิปนี้คำถามคำตอบของแต่ละคนเนี่ยก็โหทดสอบความเป็นพี่น้องแม่ลูก แล้วก็เป็นแบบว่า member ร่วมวงกันได้ดีมากๆ เข้าไปดูกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ที่ description คลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ